สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็มาดู ปฏิกิริยา ของ เจ้าทองนะครับผม อยู่ในป่า ครั้งแรก โมโมอยู่ อยู่ในป่าครั้งแรกว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตื่นกลัวหรือเปล่า
เอานะ อยู่น้องไปอยู่นู้นนะ
ส่วนนี้ก็เป็น ช้างที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ตัวนี้
จิรับการ
สวยที่สุดในโลกเปล่า
คุณแม่เจ้
สวยไหม
สวย
สวยมากเลยเนาะ
สวยละโอทุกเวตัวนี้งายาวกว่า ช้างชนเผ่าทูบาลูสังกัดชนเผ่าทูบาลู
นี่ครับเราก็มาดูเจ้าทองกันนะครับผม ปฏิกิริยาจะเป็นยังไงนะอยู่ในป่านะครับผม เขาเดินอย่างเดียวเลยไม่กินอะไรเลยนะผม ถอยเดี๋ยววิ่งใส่ ทองก็ปกตินี่เล่นโซ่เล่นอะไรเลยนะครับผมวันนี้ก็ยัง โอ้ พลุบ่สเลงพลุไปหน้า พลุไหมหรือแต่โป๊ะ ผมก็ยังปรับไม้กันสั่นไม่ค่อย <laughs> ยังไม่ คุ้นมือนะผม ทองก็ยังตื่นกลัวอยู่นะครับผม เราเดินมาทางนี้เขาเดินไปนู่นนะครับผม ส่วนพี่ป๋องก็อยู่ทางนู้นนะครับ หา พืชผักสวนครัวกินนะครับผม พืชผักสวนครัวกิน หาสมุนไพรกินนะครับผม โซ่ติดนะครับพี่ป๋องโซ่ติด ป๋องเวลาโซ่ติดเขาจะเดินกลับตามรอยโซ่คืนครับแล้วก็ ไปหาที่กินใหม่นะครับผม ก็ปาดกิ่งไม้ค่อนข้างเยอะครับไม่งั้นพันนะผม ถ้าช้างไหนไม่เป็นก็จะพันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะผม ก็กินใบไม้ใบหญ้านะครับหญ้าสดครับผม ส่วนเจ้านี่ก็ดูนี่ครับผม ไม่กินอะไรเลยนะผม ถ้าเป็นอยู่บ้านผูกยาวขนาดนี้เล่นโซ่แล้วนะครับผม อยู่นี่ก็ ยังตื่น แต่ ตื่นป่า ตื่นพื้นที่อยู่นะครับผม โซ่ก็ผูกยาวนะแต่ว่าเขาไม่เดินไปไหนเลย ฝนก็จะตกแล้วนะครับผม มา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  มา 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 มาถอยมา สายเถียงนะครับเจ้านี้เมื่อถอยมา เมื่อ โซ่ยังเหลือเยอะนะครับแต่เขาไม่ไปไม่มาถอยมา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  มา มามา ถอยมามามา มา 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 มาถอยมา ถอยมา มามาถอยมา ถอยมา ถอยมาเร็ว โซ่ยังเหลืออยู่ โซ่ยังเหลือเยอะเลยนะผม ยกยกยก ไม่ได้ติดอะไรนะเนี่ย ตกใจนะครับ ไปเถอะ โซ่ยาวนะตึงแล้วครับผม โซ่เล็กครับเจ้าทอง ให้มันได้เห็น ลุงป๋องเราจะได้สบายใจนิดนึงนะครับผม ป๋องก็เป็นพี่เลี้ยงให้ถุงทองนะครับ ในการเติบโต ของ ชีวิตนี้นะผม ไปอีกแล้ว ไม่รู้ว่าถุงทองรู้ จะพันไหมตอนเย็น <laughs> จะพันไหมเนาะ ไปแล้ว ส่วนเจ้าป๋องก็ยืนโยกนะครับผม แบบรอๆในป่าเลยนะครับ พี่ป๋องก็อยู่ป่าประจำนะผม รู้วิธีการไม่ทำยังไงให้โซ่ไม่พันกับตอไม้นะผม อายุก็เยอะแล้วอยู่ป่าประจำอยู่ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แล้วนะผม ก็การเข้าป่าเข้าอะไรโซ่ยาวๆนี่สบายไม่มีพันนะพี่ป๋องนะผม ความสามารถเหลือล้นนะผม ส่วนเจ้าทองนี่แหละ ต้องฝึกเรียนรู้อีกเยอะนะผม เดินไปทางนู้นละ เดินไปทางถนนแล้วนะครับเจ้าทอง <coughs> ไม่มาอยู่กับลุงแล้วนะครับ เราดูตอนเย็นนะครับน่าจะพันน่าดูนะครับเดินแบบนี้ เดินมั่วนะครับเดินมั่วนะช้างน้อยนะครับ นั่นเห็นไหมครับ พันแล้วนะครับพันแล้ว เอ๊ะรู้จะกลับมาขึ้นทางรอยเดิมไหม ไอ้ยะรู้จะกลับมาคืนรอยเดิมอีก แน่นอนเถอะวะเด็กตัวนี้ ฉลาดแท้ กลับคืนรอยเดิมนะครับเพื่ออย่าให้โซ่พันต่อไม้นะครับเจ้าทอง ใช้ได้เลยนะผม มีโซ่ติดต่อไม้แต่เขาจะทำยังไงนะครับผม โซ่ติดต่อไม้เขาเดินกลับไปคืนนะครับผม เดินกลับตามรอยโซ่เดิมนะครับนั่น โซ่ติดแล้วไปไม่รอดแล้วทำยังไง ทำยังไงเอ่ย ทำยังไง จับโซ่ยกนะครับ จับโซ่ยกให้พ้นต่อไม้นะครับเจ้าทองแน่นอนจริงนะผม เฮ้ยตะเลิด เดี๋ยวดูเขาจะทำยังไงนะ ติดละติดละ นี่ครับจับโซ่ยกเดินนะครับ เห็นไหมเนาะแม่ จับโซ่ยกนะครับผม เพื่อให้พ้นต่อไม้นะครับผม หลุดไหมหลุดไหม ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาคืนนะครับผม จับโซ่ยกนะครับผม ถ่ายไม่ทันนะผม พยายามจะถ่ายตรงตอนเขาจับโซ่ยกให้พ้นต่อไม้นะผม สักครู่นะครับนี่น่าจะจับยกแล้วนะครับจับยกแล้วครับสังเกตดู <laughs> พันตอนะครับแต่ว่าน่าจะพันหลายรอบเลยเอาไม่ออกนะผม น่าจะพันหลายรอบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจัดการให้หนู พันหลายรอบนะครับผม โอ้ ไปเรียนรู้ไปหนู ก็ให้เรียนรู้ไปเรื่อยนะครับผม ถือว่าผ่านเลยนะครับสำหรับเจ้าทองนะครับป่าครั้งแรกของ การมาอยู่สุรินทร์นะครับผม เวลาโซ่พันตอไม้ก็รู้จักจับยกนะครับผมจับยกให้พ้นนะครับผม นี่นะครับเดินตามรอยโซ่เก่านะครับ ฉลาดนะครับ คือเพื่อจะไม่ให้พันครับเดินตามรอยโซ่เก่านะครับ โซ่ที่เขาเดิน นี่นะครับ ถ้าไปทางนู้นทางนี้นะครับจะพันนะครับผมไปไม่ได้นะครับผม เขาก็จะเดินย้อนกลับมารอยโซ่เดิมนะครับผม นี่ครับพ้นกันครับ ติดตามชีวิตเจ้าทองนะครับ เขาไม่มีอะไรกินนะครับ หรืออาจจะยังไม่รู้นะว่ามีอะไรกินบ้างนะผมก็เดินสำรวจพื้นที่ไปก่อนนะผม ถอยคุณไง มาเยี่ยวมาเยี่ยว เอ้า สายเทียงนะครับ นี่ครับก็เริ่มคุ้นชินแล้วครับผม ผมกับไม้กันสั่นนี่มีปัญหากันตลอดนะผม เริ่มกินหญ้ากินอะไรแล้วนะครับผม ก็ถือว่าผ่านนะครับวันนี้พี่ป๋องพี่ทองนะครับผมเจ้าทองนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้เราก็ขอปิดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ